นนท์มาแล้วครับ วันนี้พามากราบสักการะองค์พญานาคอนันตนาคราช เสด็จปู่ครับผมที่จังหวัดเพชรบุรีสวยงามมากครับ มารับชมกันเลยครับผม ที่วัดถ้ำแจงครับ องค์พ่อปู่นาคราชครับผม ที่วัดถ้ำแจงเพชรบุรีครับ นนท์มาแล้วครับ วันนี้พามาดูสถาปัตยกรรมทางพุทธศาสนาครับผม มาชมองค์พญานาคกันครับ ที่วัดถ้ำแจงครับผม จังหวัดเพชรบุรี เดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศโดยรอบก่อนครับ นั่นเลยครับ เห็นทางด้านหลังนั่นเลย หลังภูเขาสวยมากเลยครับ องค์พญานาค เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชมใกล้ๆกันครับ โอ้ องค์พญานาคสูง เท่าภูเขาเลยครับ สูงราวๆ20 เมตรเลย จากฐาน ทางด้านขวาครับ เป็นฉัตรทองครับผม ด้านซ้ายฉัตรเงินครับ ไปครับไปกราบสักการะ องค์พญานาคท่านกันใกล้ๆเลย โหสวยมากครับ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็น นี่ซูม 50x ไปกันใกล้อีกหน่อยครับผม ทางเดินไปลอด องค์พญานาค อ๋อพ่อปู่ครับผม ลอดท้องพ่อปู่ โอ้ Amazing Thailand อีกวัดหนึ่งเลย นี่ทางด้านหน้าตรงนะครับขององค์พญานาคครับผม สวยมากครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีครับผมก่อนเข้าตัวเมืองชะอำ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ไปกันต่อครับผมพาไปลอดท้อง ของพ่อปู่พญานาคราชการ พระองค์พระปฐมครับผม สวยงามมาก องค์พ่อปู่สูงลิบลิ่วเลยครับ เหมือนภูเขาลูกหนึ่งเลย สูงราวๆ30 เมตรเลย ไปครับไปจุดต่อไปกัน ส่วนมากจะถวายใบสีเป็นรูปเศียรขององค์พญานาค ให้พ่อปู่ครับผม นี่เป็นอีกมุมหนึ่งครับผม เกล็ดของท่านเป็นสีรุ้งเลยครับ7สีเลย สวยมาก ไปครับไปตามป้ายเลยเขียนว่าทางไปลอดท้องพ่อปู่ บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบายเลยครับให้เพื่อนๆเห็นกันทุกมุมเลย นี่เลยครับมองลอดท้องของพ่อปู่ มาสัมผัสความสวยงามกราบสักการะองค์พ่อปู่ ที่จังหวัดเพชรบุรีครับผม ไปต่อครับ โอ้โหความยาวขององค์พ่อปู่อยู่ราวๆ30 เมตรเลยครับ จากด้านหน้าเดี๋ยวมองภาพย้อนไปให้เพื่อนๆเห็นนะครับ นั่นเลยบริเวณทางที่เราเดินขึ้นมาครับผม จุดนี้ครับบริเวณกลางลำตัวของพ่อปู่ แต่ละจุดจะมีป้ายบอกไว้ ว่าจุดที่เท่าไหร่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปเริ่มกันจากจุดที่1เลยครับที่ทางป้ายเขียนบอกไว้ Amazing มากครับผม ลำตัวของท่านขดไปขดมาเหมือนเป็นอุโมงค์ ด้านหลังเป็นภูเขาสูงเลย ต้นไม้ใหญ่ๆสดชื่นมากครับ สามารถไปเดินเที่ยวได้ครับมีโล้ชิงช้าด้วย เสียดายจังเลยมาคนเดียว นี่ครับทางด้านหลัง ขององค์พ่อปู่คือจุดเริ่มต้นที่จะลอดท้อง ขององค์พ่อปู่ครับผม มีป้ายเขียนบอกไว้ครับ สตาร์ทจุดเริ่มต้น ลอดท้องพ่อปู่ เดี๋ยวเราไปลอดท้องพ่อปู่กันครับพาเพื่อนๆมารับชมโดยรอบก่อน นี่มองจากด้านท้ายไปนะครับผม นั่นเลยเห็นเศียรพ่อปู่ทางด้านหน้านู่นเลย โอ้สวยมากครับเนี่ยครับน้องๆเพื่อนๆมา ลอดท้องพ่อปู่เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครับผม องค์พ่อปู่อนันตนาคราชมีความศักดิ์สิทธิ์มากครับผมมีความเชื่อกันว่า ถ้าได้มาลอดท้องขององค์พ่อปู่เพื่อขอพรตามจุดต่างๆแล้วจะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จครับผม ไปครับไปเริ่มลอดท้ององค์พ่อปู่กันครับ มีป้ายบอกไว้จุดที่1ครับผมจุดนี้คือจุดเริ่มต้นครับผม ลอดท้องพ่อปู่ เพชรศรีจะปูชิตาองค์พ่อปู่ ปกปักรักษาชีวิตรุ่งเรืองครับผม ให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆนะครับ อุ้ยสวยมากครับผม ไม่ทราบว่ากล้องจะถ่ายทอดให้เห็นถึงความสวยงาม เหมือนที่เห็นได้ด้วยตาเนื้อมาสัมผัสได้ด้วยตัวเองระดับไหนครับผม ไปกันครับ จุดที่2ครับผม มหาลาโภโชตวันตังครับการเงินมั่นคงมั่งคั่งมั่งมี นี่นะครับผมท้องของพ่อปู่ผ่านจุดที่1และจุดที่2มาแล้วครับ จุดที่3ครับผม นะมะพะทะคะ ประสับพับโชคชัยมีชัยชนะทุกสิ่งครับผม โอ้สวยเลย ที่เกตตามลำตัวท้ององค์พ่อปู่เป็นลายสีลุ้ง7สีเลยครับ จุดต่อมาครับผมเป็นจุดที่4จะพระกะสะความรักยั่งยืนสมหวังทุกประการครับผม มีใครอยากมีคู่มั่นคงสมหวังในความรัก มาที่ฐานที่จุดนี้ได้เลยครับ ให้เพื่อนๆเห็น ทุกมุม จุดที่เดินมาแล้วมาลอดท้องพ่อปู่นะครับ อีกจุดหนึ่งจุดที่5ครับผม พุทธสังมิครอบครัวอุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกเวลาครับ ใครมีครอบครัวอยากให้ครอบครัวอบอุ่นมาที่ฐานที่จุดนี้เลยครับ จุดที่6ครับผม นะมะอะอุสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวครับ อายุวัฒนะครับจุดนี้ มาขอความเป็นอายุยืน เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เป็นประโยชน์ต่อไปกับคนรุ่นหลังครับ มาถึงจุดที่7ครับผม โอ้จุดนี้ลำตัวของท่านอยู่บนก้อนเมฆอ๋อ จริงๆก็ลอยอยู่บนก้อนเมฆอ๋อไม่ใช่เมฆครับ เป็นการจำลองของกระแสน้ำที่กระเซ็น มาตามลำตัวขององค์พญานาค นี่ครับจุดที่7ณชาสีติ ทรัพย์สมบัติเงินทองไหลมา เทมาครับอ๋อจุดนี้ขอให้มีความร่ำรวยนั่นเอง ให้เพื่อนๆเห็นทุกมุมเลยนะครับ ไปกันต่อครับจุดต่อไป จุดที่8ครับผม นะโมพุทธายะธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองครับนี่สำหรับคนที่ทำธุรกิจเลยครับ มาขอพรที่จุดนี้เลย มาจนถึงจุดที่8ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด9จุดนะครับ มาลอดท้องขอพรจากพ่อปู่ จุดที่9แล้วครับผมจุดสุดท้ายบริเวณเศียรขององค์พ่อปู่ครับ สิทธิลาโภนิวันนิ รัตนัง สำเร็จสมปรารถนาดังตั้งใจทุกสรรพสิ่งครับผม โอ้นี่บริเวณเศียรขององค์พ่อปู่ครับ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นครับสวยมาก นั่นเลย พาเพื่อนๆลอดท้อง องค์พ่อปู่มาครบทุก9จุดแล้วครับผม สวยงามเลยนี่มองย้อนกลับไปครับ โอ้ Amazing Thailand วัดหนึ่งเลยมาเที่ยวกันครับผม นี่จุดด้านหลังครับ องค์พระศรีอริยเมตไตรหรือองค์พระปฐม อ๋อองค์พระปฐมครับผม ใบสีรูปพญานาค ต่างๆอันนี้คือมากราบสักการะ แล้วก็นำมาถวายครับผมนี่ขนาดแห้งแล้วยังสวยเลยครับผม ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่เลย โอ้สวยมากนอกจากสวยมหัศจรรย์ แปลกตาแล้ว ไม่รู้จะหาคำไหนมาเลยครับผม ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง PingPong @ NON ไว้นะครับ จะได้ทราบว่าครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวชมสิ่งมหัศจรรย์สวยงามแปลกตาที่ไหนกัน ขอบคุณมากครับผม พามากราบสักการะองค์พ่อปู่ นาคราชครับผม ที่จังหวัดเพชรบุรีครับสวยมากครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆรับชมโดยรอบ โอ้องค์พ่อปู่นาคราชสูง ราวๆ 25-30 เมตรเลยครับเหมือนภูเขาลูกหนึ่งเลย บริเวณด้านข้างครับ ลำตัวพ่อปู่ทอดยาวไปราวๆ 1 กิโลเมตรเลยครับ ครับ เป็นนาคอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีลำตัว เป็นเม็ดสีรุ้งสวยงามมากครับ นี่บริเวณใต้ท้องพ่อปู่ครับผม เป็นจุดที่ทางวัดทำไว้ให้เพื่อนๆมาลอดทั้ง9จุดมากราบสักการะ ขอพรตามความปรารถนาครับ นั่นเลยครับลำตัวทอดยาวไปเลย สวยมากครับผม ที่จังหวัดเพชรบุรีครับผม วัดถ้ำแจงครับ